สวัสดีครับ ผมนายวันชัยพุทธเจริญครับ รหัสนักศึกษา หก สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง ครับ หมู่เรียน หกสิบสองทับสองห้า ครับ วันนี้จะมาส่งการบ้าน Four part นะครับ เรื่องการสร้างเพลงในคีย์ Major นะครับ โจทย์ที่ได้รับคือ การสร้างเพลงในคีย์ Major นะครับ ขั้นตอนการทำจะต้องมี หนึ่ง การสร้างเพลงโดยแยกเมโลดี้หนึ่งลาย Four part อีกหนึ่งลายนะครับ สอง มีการใส่ Cadence ลงไปนะครับ สาม มีการใส่ Non Chord Tone สี่ มีการคิดเมโลดี้ด้วยตนเองนะครับ ห้า Tempo จะตั้งไว้ เจ็ดสิบ นะครับ หก แล้วก็มีความยาวไม่เกิน สอง นาทีถึง สอง นาที สิบห้า นะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ โดยผมกำหนดไว้ก็คือ หนึ่ง จำนวนห้องมีทั้งหมด สามสิบสอง ห้องนะครับ สอง ผมได้กำหนด Time Signature เป็น สี่ สี่ นะครับ สาม ผมได้คิดเมโลดี้และ Four part ในคีย์ D flat Major นะครับ สี่ ผมมีการใส่ Cadence ในในเพลงทั้งหมด เก้า จุดนะครับ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ขอบคุณครับ